แจกสูตรยำไข่เยี่ยวม้าหมูสับวิธีทำง่ายๆ รสชาติอร่อย ดูคลิปนี้จบทำตามกันได้เลย ขั้นตอนแรกเตรียมไข่เยี่ยวม้ามาครับ ใช้ 7 ฟอง 8 ฟองก็ได้นะครับ อันนี้ตามใจชอบนำมาแกะเปลือกให้เรียบร้อย เปลือกจะค่อนข้างแกะยากเพราะว่าไข่นิ่มนะครับ ระวังไข่จะเละด้วย เพราะบางฟองเนี่ยนิ่มมากๆ เนี่ยครับ จะแข็งเป็นบางส่วน ส่วนบนจะนิ่มก็มีนะครับ แล้วก็ใช้เส้นด้ายผ่าครึ่ง ด้านในก็จะเยิ้มแบบนี้เลยครับ สีสันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ไข่เยี่ยวม้า ส่วนของไข่ขาวจะออกเป็นวุ้นๆเหลืองๆนะครับ ส่วนไข่แดงเนี่ยจะดำๆเยิ้มๆ ลักษณะของไข่แดงของไข่เยี่ยวม้าจะเป็นยางมะตูมแบบนี้เลย น่าทานมากๆ ทีนี้ให้เราตั้งกระทะจุดไฟครับ แจ็คจะรวนหมูแล้วนะ ใส่หมูสับลงไป 200 กรัมครับ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ขั้นตอนนี้ให้เรารวนในกระทะแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าหมูจะสุกขาว แต่ว่าอย่ารวนนานนะครับ ถ้ารวนนานเกินไปหมูจะแข็งรับประทานไม่อร่อย พอหมูสุกขาวได้ที่แบบนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ ทีนี้ก็เตรียมถ้วยมาผสมน้ำยำเลย สูตรน้ำยำง่ายนิดเดียว น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำมะนาวคั้นสด 2 ช้อนโต๊ะ พอใส่ลงไปแล้วคนให้น้ำตาลละลายครับ พอน้ำตาลละลายแล้วใส่หมูสับที่เรารวนไว้ลงไป ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะ สูตรนี้จะพอดีกับน้ำยำ แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดาซอยครับ แจ็คใช้ทั้งหมด 6 เม็ด ความเผ็ดเนี่ยปรับตามใจชอบเลยนะ ตามด้วยหอมแขกซอยใส่เล็กน้อย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมมาก ตอนนี้เริ่มน่าทานแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยใส่ใบขึ้นฉ่ายซอยลงไปเพิ่มกลิ่นและสีสัน คนคลุกเคล้าเบาๆครับ คลุกเคล้าเล็กน้อยก็พอได้เลย พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วนำมาราดลงบนไข่ได้เลยครับ โอ้โห เป็นไง น่าทานเลย ไข่ก็เหมือนวุ้นเลยนะครับ เหมือนวุ้นเหมือนเจลลี่ น่าทานมากๆเลย วิธีทำก็ง่ายนะครับ สูตรน้ำยำสูตรนี้ก็ง่าย เป็นสูตรพื้นฐานเลยครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะ รสชาติอร่อย ทานเป็นกับแกล้มเนี่ยอย่างเด็ดเลย เบียร์เย็นๆสักแก้ว โอ้โห อย่าลืมนะครับ ลองเอาสูตรและวิธีทำไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวไปดื่มเบียร์ก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ